สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนตัวเล่นกันนะคะ ไปเริ่มกันวิธีที่1นะคะ วันนี้เราจะมาสอนกัน2วิธีเนาะ นี่วิธีที่1กดไปในเมนู3ขีดนะคะ เนี่ยเมนูตรงเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแถวข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้ให้เราเปลี่ยนตัวเล่นเนาะ ขอโทษนะคะที่วงไม่ค่อยสวย แล้วทีนี้เนาะถ้าจะเล่นเป็นผู้ชาย ถามว่าผู้ชายตัวไหนคะ อะไรประมาณนี้เนาะ นี่จะผู้ชายตัวแรกเลยนะจ๊ะ เนาะผู้ชายตัวแรก ส่วนตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงก็คือตัวที่2ค่ะ เด็กผู้ชายเนาะ ก็คือแบบ ขออภัยนะคะเสียงรถ นี่เนาะ เด็กผู้ชายจ้ะเด็กผู้ชาย นี่ก็คือช่องที่3นะคะ มาต่อกันด้วยเด็กผู้หญิงเนาะ นี่จ้ะคือเด็กผู้หญิง มาต่อไปแมวนะ แมวที่อยู่ในสวนสนุกนะคะ นี่เราสามารถเล่นได้นะ เราสามารถเล่นได้ งั้นวันนี้วิธีที่2นะคะ วิธีที่2ต่อไป เมื่อเราว้ามาโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นทางไปห้องเราเนาะ เราก็จะไปห้องเราก่อนเนาะ ไปดูก่อนนะคะว่าเพื่อนมากันหรือยัง โอ้โห ยังไม่มาทุกคน เพื่อนจะมาตอนไหนล่ะเนี่ย เรามาลองคนนี้กันเลยดีกว่า ใช่ เราจะคุยได้ไหม เอ้า ไม่ทัน ไม่ทัน นี่งั้นเราเอาคนนี้ ขอให้ทัน ขอให้ทัน อ้าย นี่ come on นี่นะคะ นี่คือเพื่อนเรา ถ้าเรากด come on นะคะ แล้วก็คือ นี่นะคะก็ตอนแรกไปหาเพื่อนมา แล้วก็กดตัวนี้ โอเคไหม นะคะ แล้วทีนี้ก็กดไปตรงนี้ 3ขีดนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ โอเค กดปุ๊บ พอกดมาเสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เมื่อมาเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะทีแรกนะ แล้วก็จะเปลี่ยนช่องกดนะคะ น่าจะช่องนี้ถูกแล้วเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ เลื่อนลงมาจนกว่าจะเจอช่องสองช่องนี้นะคะ ช่องสีชมพูกับสีขาวเนาะ เราจะกดช่องสีขาว ก็จะทำให้ตัวเราหายไปนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เหมือนเราเล่นตัวผู้ชาย เพราะว่าเราเดินตัวเราไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็เห็นแต่ตัวผู้ชาย แค่นี้ก็เป็นสลับตัวเล่นละค่ะ เดี๋ยวเอาตัวเรากลับมากดตรงนี้ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเอาตัวกลับมาตรงไหนเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะเอาหายไปแล้วจะเอากลับมาได้ไหมคะ อะไรแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็จะกด bye bye นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันตามนั้น นี่เมื่อกด bye bye แล้วเขาก็จะวิ่งไปเข้าห้องเรียนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับวิธีการสอนเปลี่ยนตัวเล่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ